มาครับผม สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม Dota 2 ไม่ได้มาเล่นหรอก เห็นนี่ไหม จะมาเปิดกล่องเปิดกาชา ไหนๆก็จะเจ็บตัวและถ่ายคลิปมันเลยแล้วกัน คือที่ตัดสินใจมาเปิดไม่ใช่อะไรหรอก เพราะเนี่ยแหละ อยากได้ ไป อย่าพูดเยอะเลย ไป พูดมากเจ็บคอไปเลยแล้วกัน มาดูกันว่า จะได้กล่องที่เท่าไหร่ ตอนนี้ 52 กล่อง ถ้าไม่ได้ก็ ย่อยกล่องเอา ถ้าย่อยกล่องแล้วยังไม่ได้ก็เอาไปหลังใหม่แล้วกัน โอ้หมดแล้ว ไป คือถ้ามันพวกของหายากมันหมดแล้วผมขอกดข้ามเลยนะ คลิปจะได้ไม่ยาวมาก ไป หวังว่าจะไม่เยอะอะไรขนาดนั้นนะ เฮ้ย ได้เลยปะเนี่ย ขอเลยได้ไหมโอ้ คงจะหวังมากไป ขายไปก่อน โอ้โห ขออนุญาตข้ามเลยละกัน วีเลนเจอร์มาดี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  แต่ว่าช่วงนี้แอนติเมตไอเพอร์โซนาเนี่ยออกทุกกล่องเลยนะ เห็นตลอดเลยเว้ย งง โอ้ ไป ไพมอลบีส อย่าเพิ่งไป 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 โอ้ ไปเลยละกัน เมอร์ซี่ลิตเติ้ลเลด มีสุนัขคู่ใจ ไป โอ้ ไปเลยนะกัน Faceless Void แย่ว่ะ อย่าเพิ่งขอเลย ขอเลย แต่ถ้าได้มาเร็วกูก็กะกัน Phantom Assassin มา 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 โอ้ Anti-Mage อย่างที่พูดไปแหละ ช่วงนี้แม่ง คือไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่า แต่แม่งเห็น มาทุกกล่องเลยเว้ย Anti-Mage ไอ้ Persona เนี่ย สงสัยขายได้มั้ง โอ้ ฮูดวิง ปลาจะกินหาง อะไรอย่าหายไปหมดยี่ โอเค Dark Willow มาคู่กับ Bounty Hunter ไม่ได้มีเอฟเฟกต์พิเศษอะไรนะพวกเอฟเฟกต์ skill อะไร คือสวยที่ skin แต่อย่างที่ว่าแหละ ที่ผมตัดสินใจมาเปิด กล่องเนี่ย ไม่ใช่พวกนี้เว้ยมันคือไอตัวที่ออกไปแล้วโดนโอ้ Snapfire ที่ผมตัดสินใจมากล่องนี่มันไปเรียบร้อยแล้วพูดยังไม่จบเลย โอ้ จะได้ไหมเนี่ย ไหนๆมันก็ไหนๆผมก็เติมมา50กล่องแล้วอะ ก็คงไม่ได้หวังได้เร็วหรอกแต่แค่อย่าเกินนั้นก็พอ ปัช เพอร์โซนาโอ้ใช้ได้นะ ตุ๊กตามังกรเหรอ ตอนฮุกไปมันเป็นยังไงวะ เป็นมือมังกรเลยเหรอ ไป เตรียมกดคือเตรียมกดข้ามแล้วอะ โอ้ โอเคมากับเออร์ซ่า เป็น Shadow Demon ตัวนี้เป็น Immortal แต่ ปกติก็ไม่ค่อยเล่น Shadow Demon นะ อย่าเพิ่งหายอย่าเพิ่งหายโอ้ ขออนุญาตไปเลยละกัน Bounty Hunter เอาเถอะอย่างน้อยผมก็ไม่มี skin มาเล่นอะ ถึงมันจะเป็นหนูโง่ๆก็เถอะ โอ้ไป ตั้งแต่ตอนไหนเนี่ยเมื่อกี้มัวแต่ดูเฟซเลนบอยอะ อย่าเพิ่งไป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  ว้า โมเอตา อย่าเพิ่งว่า ก็ไปเลยละกัน เฮ้ย โอ้ ผมไปเลยละกัน อีอะไรเนี่ย อย่าพึ่ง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 หายไปไหน โอ้ มาให้อยากแล้วก็จากไปอะดิ อ๋อ ไปเลยแล้วกัน ดาวินโลตัวที่2แล้วเว้ย ขอให้ราคามันดีนะตอนเปิดขายอะออกมาบ่อยๆแบบเนี้ยเนี่ย โอ้ ไปเลยแล้วกัน บ้าโอ้ก็ไปเลยแล้วไง มันออกมาบ่อยแบบเนี้ย มันจะขายได้ราคาดีเปล่าวะแล้วพวกนี้มันเป็นพวกที่แบบ ของราคาไม่ค่อยแพงด้วยโอ้ มาอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป โอ้ วีโนแมนเซอร์ ยังไม่มีหัวนะยังไม่มีหัวเท่ๆถือว่าเป็นหัวใช่ไหมโอเคอาคาน่าเป็นโอ้ย Immortal เป็นหัว คือผมยังไม่มีหัวที่เป็นอาคาน่าพอดีเลย ใช้ได้ใช้ได้ โห จะคือ <laughs> มันมาครึ่งทางแล้วอ่ะ ดูก่อนดิ เลทเท่าไหร่แล้ว โอ้โห กล่องที่25 1:66 คือก็ อย่างที่พูดไป คือถ้าหมดนี่แล้วยังไม่ได้ก็เอาหลังไมค์แล้วกัน ให้มันรู้ว่าไอ้เกมหา เกมหมาที่เรารัก แต่มันไม่รักเรานะ โอ้ยไปแล้วกัน เกลียดตรงที่ มันหัวลานนะ อะไรของมันวะนะ ยังสุดโอ้ยสุดสวยเราไปแล้วเราไปแล้ว สุดสวยไปเราก็ตาม อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปวิลันวิลันว้า ตัวอื่นไปได้เว้ยแต่วิลันอย่าไปเลย ไปแล้ว เฟเลตวอย ไอ้ skin นี้มันเอาไปผสมกับอาคาน่าสวยปะวะ ไปอย่างเร็วเลย เออซ่าผมก็ไม่มี skin นะ ไอ skin ครบรอบ10 ปีใช่ไหมครับมีหรอกแต่ผมสำหรับผมว่ามันไม่ค่อยสวย skin นี้จะสำหรับผมมันจะเท่อยู่หรอกเว้ยถ้ามันไม่มีไอ้พวกมีดปักอะไรแบบนี้ ผมมองว่าไอ้มันดูรกไปเว้ยไอ้พวกมีดปักว้ายสุดสวยเราไปก่อนเพื่อนเลยไป โอ้โห ไปเลยละกัน มาซี่ ผมเล่นมาซี่ไม่เป็น แต่อยากเล่นอยู่นะ เล่นแล้วไม่เกิดเลย หมายถึงเล่นซับซีอะนะ สุดสวยเราไปแล้ว ดาวิโล มีแค่แอนิเมชันเปิดตัวที่มัน แอนิเมชันเปิดตัวที่มันเปลี่ยนใช่ปะ อย่างอื่นไม่มีเลย แต่ไม่เป็นไร สิ่งที่เราเล็งไว้คือสุดสวยเว้ย โอ้โห ผมสีแดง แรง3 เท่า ไป โอ้ย สุดสวยเราไปก่อนเพื่อนเลย มาเร็ว อย่าให้เจ็บตัวเลย Shadow Demon ขอแพงๆนะ มึงออกเกินไปแล้วมึงออกเกินไปแล้วมึงออกเกินไปแล้วเหลือ15 กล่องแล้ว โอ้โห ตามสโลแกนสุดสวยไปแล้วก็ตามโอ้ เสียดายว่ะ สำหรับผมไป Phantom Assassin ผมเสียดายไอ้ Persona มันอาจจะดูไร้สาระนะแต่มัน Persona มันเปลี่ยนเป็นผู้ชายอะผมไม่ค่อยชอบเลย โอ้หา หัวแดงเราไปก่อนเพื่อนเลยจริงๆมันก็ไม่แดงหรอกเว้ยมันออกไปทางสีส้ม แต่ไม่เป็นไร สีแดงแดง3 เท่า เฮ้ย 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 โอ้ กูลุ้นอะไรเนี่ย ไอ้ กูไม่ได้อยากจะด่า แต่กูลุ้นอะไรเมื่อกี้ มาเลยมาเลย อย่าทำให้ผมเจ็บตัวเลยมิลัน อุ้ย เฮ้ย เหลือกี่กล่อง เฮียเหลือตั้ง10กล่องเฮ้ยผม อันนี้ผมโชคดีนะ ก่อนที่ผมจะมาเปิด กล่องเนี่ยคือผมไปหาดูมาเว้ย ผมไปหาดูมาแล้วผมถึงมาเติมไว้อะ ไอ คนที่ผมดูอะ เขาเปิดไปประมาณ50กว่ากล่องอะเกือบ60เลยมั้ง โดยที่เขาอันนี้ด้วยนะ เนี่ยเขาย่อยนี้ด้วย ถึงผมจะเติมมา50ถึงผมจะเติมมา52กล่องใช่ไหมเมื่อกี้ แต่จริงๆแล้วอ่ะผมเติมแค่4ชุดเองนะ แล้วผมมีเหรียญในนี้ตอนแรกอยู่34อ่ะมันใช้10เหรียญเพื่อลดราคาให้เหลือ940อ่ะ คือผมลดได้3รอบแล้วก็ซื้อราคาเต็ม1รอบอ่ะ คือทั้งหมดที่ผมเจ็บตัวแค่ 4,045 บาทนะเว้ย แล้วผมเหลืออีกตั้ง10กล่องอ่ะ คือผมสุ่มไป42เอง42กล่องเองใช่ปะเออ อี อันนี้ผมโชคดี ถึงแม้กูจะเสียดายตังค์ที่แม่งเหลือตั้ง10กล่องก็เถอะ แต่ไม่เป็นไรเว้ย กูโชคดี ไหนดูดิดูดิโอ้ยเฮีย คือตอนที่มันออกมา
Like the wind.
นะผมเห็นอยู่นะเว้ยแต่ตอนนั้น ผมหมดตัวแล้วจริงๆอะ ผมไม่มีตังค์เติมเว้ยแล้วแบบ ได้แค่ ผมได้แค่นั่งจ้องตาปิบๆอะเห็นควีนเห็นเลดคิงเห็นเวเลนเจอร์อะ โอ้ยแล้วกูได้ ตอนแรกผมก็ว่าผมใจรอซื้อตอนเข้ามาขายแหละ แต่เห็นราคาเลดคิงแล้ว เนี่ย มันออกมาก่อนเนี่ยอาคาน่าเลดคิงเนี่ย ตอนแรกราคาประมาณ 4,000 เองมั้งตอนนี้แม่งจะ 8,000 แล้วอะ ผมเลยตัดสินใจแบบ งั้นกูสุ่มเลยแล้วกันถ้ากูจะดูแล้วแม่ง ราคามันไม่ลดเลยไอเลดคิงอะ งั้นกูสุ่มเองเลยแล้วกัน โอ เค
Wind Ranger at your service.
สรุปว่าได้เว้ย <coughs> สรุปว่าดวงดีโอ้ย พอกูไปศึกษามาแล้วซื้อกล่องแบบ ซื้อเผื่อ แม่งก็ดันดวงดี แต่ไม่เป็นไรเว้ย อย่างน้อยก็ได้เว้ย โอ้ คือผมทำใจ คือปกติผมไม่ได้เป็นคนดวงดีนะ คือผมทำใจที่ผมจะได้ไปหลังไมค์แล้วนะเว้ย ตอนแรกอะ เพราะว่าหลังจากต่ำกว่า 50 กล่องเป็นต้นไปอะเนี่ย เดี๋ยวผมเอาเรทให้ดูอะ ที่ผมไปดูมา เนี่ย หลังจากต่ำกว่า 50 กล่องเป็นต้นไปอะ มันจะเป็นหนึ่งแบบ มันจะลดลงทีละแบบ 1 ต่อ 15 จุด 1 ต่อ 15 จุดอะไรอะคือมันลดเป็นจุดทศนิยมเว้ย และกว่าแม่งจะเป็นแบบ1 ต่อ 1อะไรขนาดนั้นอะกูอาจจะมี100กล่องอะ ซึ่งปกติผมเป็นคนสูบกาชาแล้วแม่งไม่ใช่คนดวงดีเลยเว้ย ผมมาทำใจแล้วว่าผมอาจจะได้ไปหลังไมค์ แล้วเป็นประมาณ 60-70 กล่อง แต่ว่ากูดวงดีเว้ย โอ้โห ได้ตั้งแต่1 ต่อ 23ไอ้เหี้ย ดวงกาชาช่วงนี้กูหมดแล้ววะ ไอ้เหี้ย กูไม่ได้การละ พอแล้วกัน กูบ่น คือผมบ่นมาเยอะแล้ว พอแค่นี้แล้วกัน เอาเป็นว่าวันนี้ไม่เกลือเว้ย พอแค่นี้แล้วกัน ก็ สำหรับที่ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมแล้วกัน ก็กดไลค์กด Subscribe ให้หน่อยแล้วกัน อุตส่าห์เสียตังค์มาเปิดให้ดูนะ 4,000 เลยนะเว้ย ถึงแม้จะซื้อมาแบบลดราคา เอาละไม่พูดพร่ำทำเพลง ก็พอแค่นี้แล้วกัน ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย